ผู้ชนพุทธบริษัททั้งหลาย ก่อนเวลาที่จะเจริญพระกรรมฐานใกล้เข้ามาแล้ว เวลานี้เป็นการรับทราบบุคคลของกรรม ก่อนหน้าเจริญพระกรรมฐาน สำหรับกฎของกรรมในวันนี้ก็จะขอพูดถึงเรื่องเปรต แต่ว่าเปรตที่จะพูดวันนี้ก็เป็นเวมานิกเปรตเหมือนกัน เพราะว่าเปรตประเภทนี้มีลักษณะแปลกกว่าบรรดาเปรตทั้งหลาย จัดว่าเป็นเปรตพิเศษคือมีวิมานเป็นที่อยู่ มีสมบัติเป็นทิพย์ แล้วก็มีนางฟ้าแวดล้อมสภาพทั้งหมดเป็นทิพย์ แต่ก็เป็นสภาพเปรตที่เสวยทุกขเวทนา ร่างกายของเปรตก็เป็นเทวดา หรือว่าจะพูดกันสั้นๆก็เรียกว่าเทวดาเปรต คือสภาพทั้งหมดเป็นเทวดาแต่ว่ามีสภาพเป็นอยู่เป็นเปรต เปรตประเภทประเภทนี้ไม่มีโอกาสที่รับโมทนาส่วนกุศล รวมความว่าคำว่าเปรตของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้โปรดทราบไว้ด้วย ว่าเปรตทั้งหมด เป็นกฎเศษของกรรมมาจากนรก บรรดาเปรตทั้งหลายจะเป็นเหล่าใดก็ตามที ต้องตกนรกมาก่อน พ้นจากนรกขุมใหญ่ก็ผ่านนรกบริวาร พ้นจากนรกบริวารแล้วก็มาตกยมโลกียนรกตามกฎของกรรมตามที่กล่าวมาแล้ว เศษของความเป็นสัตว์นรกยังเหลืออยู่ก็มาเป็นมาเป็นเปรต สำหรับเปรตนี่มีสิบสองระดับด้วยกัน เมื่อพ้นจากความเป็นเปรตสิบสองระดับแล้วก็เป็นอสุรกาย พ้นจากอสุรกายแล้วก็มาเป็นสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานก็เป็นจากสัตว์เล็กมาถึงสัตว์ใหญ่ จนกระทั่งเป็นสัตว์ประเภทที่มีคนเมตตาปราณี จึงได้จะได้มีโอกาสพ้นโทษถ้าเศษกรรมของความเป็นสัตว์ยังไม่หมด ก็มาเกิดเป็นมนุษย์ที่เสวยทุกขเวทนา มีความเป็นอยู่มีสภาพไม่เหมือนกับคนธรรมดา เต็มไปด้วยความแร้นแค้นเต็มไปด้วยความทุกข์ ทั้งนี้ทั้งหมดก็เป็นกฎของเศษของกรรม ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระโยคาวจรทั้งหลาย ที่พากันเจริญพระกรรมฐาน จะเป็นภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกาก็ดี รับฟังแล้วก็จำ จำแล้วก็พยายามละเว้นจากความชั่ว ทั้งนี้จะทำให้ตัวมัวหมองคือมีความทุกข์ เราเกิดมาเป็นคนแล้วจงอย่าพยายามหันหลังกลับลงไปสู่อบายภูมิ สำหรับเวมานกเปรตระดับที่สองนี้มีดังนี้ คือกรรมประเภทนี้แปลกถ้าเราจะมองกันก็รู้สึกว่าเขามีความเมตตาปราณีดี เป็นคนที่มีความรักมีความเมตตาปรารถนาความสุขแก่บุคคลทั้งหลายและสัตว์ สำหรับเปรตพวกนี้ ก็ได้แก่คนที่ชอบเลี้ยงสัตว์ไว้ดู ชอบเลี้ยงสัตว์ไว้แข่งขัน ตัวอย่างเช่นประเภทเลี้ยงนก จะเป็นนกเขาแขกนกเขาไทยนกเขาเจ๊กนกเขาฝรั่งก็ตาม หรือว่าจะเป็นประเภทเลี้ยงนกที่สวยๆเอาเก็บไว้ให้ชม อย่างบรรดาสวนสัตว์ทั้งหลายก็ดี นักเลี้ยงสัตว์ไว้ดูตามบ้านก็ดี ที่พูดนี้ก็ไม่ได้หมายว่าเฉพาะจะเป็นนกอย่างเดียว สัตว์ทุกประเภท ที่เลี้ยงไว้มีขอบเขตจำกัด เพราะว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นไม่มีอิสระ ในการทรงตัว ไม่มีอิสระในความเป็นอยู่ มีอาหารการบริโภคบริบูรณ์สมบูรณ์แต่ว่าเป็นไปตามอัธยาศัยของบุคคลผู้เลี้ยง อย่าลืมว่าสัตว์ก็มีหัวใจ สัตว์ก็มีมันสมอง ไม่ใช่ถ้าเป็นสัตว์แล้วก็อย่าตามใจคนเสมอไป ทีนี้เมื่อสัตว์ทั้งหลาย ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีแต่ว่าเป็นการดีตามใจคนเลี้ยง แต่ว่าความปรารถนาของสัตว์ก็มีอยู่ สัตว์อาจจะกินอยากจะกินประเภทนี้แต่ว่าคนเลี้ยงมีความเข้าใจว่าสัตว์ต้องการประเภทนั้น อย่างนี้เป็นต้น แต่ว่ากินเข้าไปคนเข้าใจว่าดีแต่สัตว์ไม่ชอบ นี่ขอท่านหลายจงวัดกำลังใจของท่านกับสัตว์ดู ว่าสัตว์ทุกประเภทมีความรู้สึกมีความต้องการเหมือนกับคน แต่ว่าสัตว์นี่บอกไม่ได้ หากว่าท่านจะถามว่าก็คนเขาตามใจสัตว์เลี้ยงดูให้ดี ทำไมจึงจะมีโทษ ข้อนี้ขอท่านหลายพิจารณาดูว่าการเลี้ยงกักขังแบบนั้นเป็นที่พอใจของเราไหม และอาหารการบริโภคไม่ไปเป็นไปตามความพอใจของสัตว์ ถ้าเป็นไปตามความพอใจของคน คือคนผู้เลี้ยงสัตว์ สัตว์ต้องการอะไรสัตว์ก็พูดไม่ได้ อย่างเลี้ยงสุนัขเราคิดว่าสุนัขชอบเนื้อเสมอ ถ้าหากว่าเราจะไปสูตรกันให้ดีก็เนื้อหลายๆประเภททำอาหารหลายๆรส ที่พอที่จะเป็นที่นิยมของสัตว์ เอาให้สัตว์กินสัตว์จะเลือกประเภทไหน ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าส่งไปให้เธอก็ชอบ มีความปรารถนาในรสความเปลี่ยนแปลงในรสย่อมมีอยู่สำหรับสัตว์ ถ้าว่าจะถามว่าเมื่อสัตว์อยู่วิสรภาพเธอไม่สามารถจะหาเลี้ยงตนได้ตามที่เราเลี้ยง แต่ถ้าว่าท่านหลายอย่าลืม เธออาจจะมีบางสิ่งบางอย่าง ที่เราคิดว่าเธอไม่ชอบและไม่เหมาะกับสัตว์แต่ว่าเป็นที่ชอบใจของสัตว์มันอาจจะมีอยู่ มีความต้องการของคนเลี้ยงด้วยความเมตตาปราณี แต่ว่าไม่เป็นที่พอใจของสัตว์นี่ประเภทหนึ่ง ในอีกประเภทหนึ่งถ้าหากว่าจะพอใจในด้านอาหารแต่ว่าอิสรภาพ ของสัตว์ไม่มีต้องถูกกักถูกขัง เธออยากจะไปเที่ยวบ้างไกลๆก็ไปไม่ได้ขึ้นชื่อว่าโลกภายนอกสัตว์ไม่มีโอกาสจะเข้าไปสัมพันธ์ ต้องถูกกักบริเวณอยู่ ก็ลองนึกถึงจิตใจของเราบ้าง สมมติว่าเขาจะสร้างบ้านให้เราสักหลังหนึ่งมีกำแพงล้อมรอบ ในนั้นมีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่เราปรารถนา แต่ถ้าว่าเราไม่มีโอกาสจะพึงไปสู่ภายนอกได้เราจะพอใจไหม ก็เป็นอันว่าเราไม่พอใจ ข้อนี้มีอุปมาชั้นใด ท่านที่มีอารมณ์เมตตาในสัตว์ สงเคราะห์สัตว์เลี้ยงสัตว์ไว้ในขอบเขตได้มีความเมตตาปราณีนี่จัดว่าเป็นความดีของบุคคลผู้เลี้ยง แต่ได้ว่าการขาดอิสรภาพไม่เป็นอิสระของสัตว์นี้เป็นภัยสำหรับท่านผู้เลี้ยงเหมือนกัน เพราะอะไรก็เพราะว่าท่านไปกักขังสัตว์เขาไว้ สัตว์ไม่มีอิสรภาพ ที่พูดมานี้รู้สึกว่าจะยาวนัก แต่ว่ายาวหรือไม่ยาวก็เพื่อความเข้าใจของท่านทั้งหลาย สำหรับเววมานิกเปรตระดับที่สองนี้ คือเป็นเปรตที่มีวิมานเป็นที่อยู่ วิมานของเปรตก็มีสภาพเหมือนกับเทวดาทุกอย่าง มีบริเวณล้อมรอบมีเครื่องทิพย์เป็นการบริโภคมีความเป็นอยู่เป็นทิพย์ ร่างกายของเปรตพวกนี้ก็มีร่างกายเหมือนกับเทวดา มีนางฟ้าแวดล้อมทุกอย่าง มีความสุขไม่ต่างกับเทวดาทั้งหลายอื่นทั้งหมด ความต้องการใดๆในบริเวณนั้นเธอมีความปรารถนาได้สมหวังเหมือนกับเทวดาอื่น แต่ถ้าว่าเป็นเทวดาที่ต้องถูกขังอยู่ในบริเวณไม่สามารถจะออกภายนอกได้การที่ไม่ออกภายนอกได้ก็ไม่ใช่ว่าวิมานนั้นจะถูกกัก จะถูกใส่กุญแจไว้ภายนอก ถ้าใส่กุญแจไว้ภายนอกเทวดาออกได้เพราะเทวดามีร่างกายเป็นทิพย์ แต่ว่าสิ่งที่จำกัดไม่ให้เทวดาทั้งหลายเหล่านั้นออกภายนอกก็คือกงจักร มีกงจักรหมุนมีความเร็วสูง พัดผันอยู่รอบๆวิมานตลอดเวลา ถ้าหากว่าเทวดาคือเปรตทั้งหลายเหล่านั้นเราเรียกกันว่าเทวดาก็ได้ แต่ว่าเทวดาประเภทนี้มีวิมานอยู่ในแดนเปรต จึงเรียกว่าเวมานิกเปรต ถ้าหากว่าเธอจะยื่นมือออกไปหรือยื่นนิ้วออกไปคงเลยวิมานนิดเดียวกงจักรจะตัดมือตัดนิ้วทันที ถ้ายื่นศีรษะออกไป ศีรษะก็จะถูกกงจักรตัดฟันทันที เป็นอันว่าเปรตพวกนี้หรือว่าเทวดาพวกนี้ต้องอยู่จำกัดเขต นี่ขอบรรดาท่านทั้งหลาย ที่เป็นนักนิยมในการเลี้ยงสัตว์ซึ่งมีความเมตตาปราณี ความจริงผลแห่งความเมตตาของท่านนี้เป็นความดีที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญ ว่าเมตตาย่อมเป็นเครื่องค้ำจุนโลก ถ้าโลกนี้ทั้งโลกทุกคนต่างคนต่างมีเมตตาคือความรัก ต่างคนต่างรักกันต่างคนต่างสมัครสมานสามัคคีกัน ต่างคนต่างยิ้มแย้มเข้าหากันต่างคนต่างเกื้อกูลซึ่งกันและกัน โลกนี้ก็เต็มไปด้วยความสุข จะหาอะไรมาเป็นทุกข์ไม่ได้ ตอนนี้แต่ว่าท่านทั้งหลายจะถามว่าก็บรรดาเปรตหรือว่าเทวดาทั้งหลายที่ถูกถูกขังอยู่ในบริเวณ แต่ว่ามามีวิมานอยู่ในแดนเปรตเธอมีความเมตตาปราณี ทำไมผลแห่งความดีจะไม่สนองเธอบ้างหรือ อย่างนี้ก็ตอบได้ไม่ยากว่าผลความดีสนองแล้วคือหนึ่งมีร่างกายเป็นทิพย์ สองมีเครื่องประดับเป็นทิพย์ สามมีอารมณ์ใจเป็นสุขอย่างเทวดา สี่จะมีความปรารถนาอะไรก็ตามถ้าไม่เกินวิสัยของ บุญญาธิการที่บำเพ็ญไว้เธอได้สมความปรารถนา กายมีความเบาไม่มีความหนาวไม่มีความร้อนไม่มีความหิวไม่มีความกระหาย ขึ้นชื่อว่าโรคภัยไข้เจ็บของเธอไม่มี ความแก่ของเธอก็ไม่มี ขณะที่เกิดขึ้นในวันแรกมีความเป็นหนุ่มเป็นสาวชั้นใด ร่างกายของเธอทั้งหลายเหล่านั้นที่มีอารมณ์ประกอบไปด้วยเมตตา จะทรงสภาพอย่างนั้นเป็นปกติไม่มีความร่วงโรย กำลังวังชาก็เต็มมีความสมบูรณ์บริบูรณ์ รูปร่างหน้าตาของเธอก็สวย สวยเหมือนกับเทวดาทั้งหมด มีวิมานเป็นที่อยู่ก็สวยสดงดงามมีวิมานทองเป็นต้น แล้วประดับประดับบรรดาบริแก้วทั้งหลายแพรวพราว ร่างกายของเธอก็มีความสว่างไสวสดสวยงดงาม วิมานก็มีความสว่างไสว นางฟ้าที่เป็นบริวารก็แสนจะสวย และทุกคนก็ช่วยปฏิบัติเอาใจด้วยดีทุกอย่าง อันนี้เป็นผลของเมตตาบารมีที่เธอทำ ไม่ใช่ว่าผลของเมตตาจะไม่มีสำหรับเธอนี่เราพูดกันเฉพาะ นักเลี้ยงสัตว์ไม่ดูนะ ไม่ใช่เลี้ยงไก่ไว้ชนกัน หรือว่าเลี้ยงนกเขาไว้ขันเขาขันแข่งขันกัน ถ้าเลี้ยงไก่ไว้ชนกันไม่มาเป็นเปรตประเภทนี้ เป็นเปรตประเภทที่ต้องถูกทุบถูกตี หรือว่านายนิรยาบาลจะปล่อยให้ตีกับเสาเหล็ก จะทำจะตีกับหินเหล็กหรือว่าหรือว่าอาวุธที่มีความแหลมคม นี่แต่ว่านี่เขาเลี้ยงไว้ดูเขาเลี้ยงไว้ชม ให้ความปรนเปรอทุกอย่างแก่สัตว์ที่เขาเลี้ยง เขามีความสุขอย่างนี้นี่แบบอำนาจเขาเมตตา แต่ว่าโทษที่กักขังบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นไม่มีอิสรภาพ เขาก็เลยต้องกลับ กลายเป็นเทวดาที่ถูกกักบริเวณ การถูกกักบริเวณก็ไม่กักเฉยๆคือการกักเทวดานี่กากักยากเพราะมีสภาพเป็นทิพย์ ไม่ต้องมีช่องสำหรับลอดแกก็ไปได้ ความเป็นทิพย์ไม่มีอะไรมาป้องกันได้ แต่ว่าสิ่งที่ร้ายที่บริกักกันกัดกันท่านก็คือกงจักรไอ้กงจักรก็เป็นกงจักรทิพย์เสมือนกัน มันมีทั้งความร้ายมีทั้งความแรงมีทั้งความเร็ว การเคลื่อนไหวของเทวดาพวกนี้ไม่สามารถจะพ้นไปได้ นี่เหตุผลพระพุทธศาสนาเนี่ยมีทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปตามเหตุผล ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย หรือว่าบรรดาพโยคาวจรทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายจงรวบรวมระมัดระวังใจของท่าน จงอย่าเป็นผู้มีเมตตาประเภททรมานสัตว์ หรือว่าจงอย่าเป็นผู้มีมีเมตตาประเภททรมานคน นี่จงอย่าคิดนะ ว่าทำกับสัตว์มีโทษอย่างนี้ถ้าทำกับคนจะไม่มีโทษ ทำกับคนก็มีโทษเหมือนกัน และดูเหมือนว่าจะมีโทษร้ายแรงกว่าทำกับสัตว์ เพราะว่าบรรดาสัตว์ทุกประเภทองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่ายังอยู่ในเขตของอบายภูมิ ในเมื่อเธอทั้งหลายเหล่านั้นอยู่ในเขตของอบายภูมิ เมื่อรับโทษอย่างนั้นก็คิดว่าจะรับโทษไม่มากแต่ก็มากพนาดูเหมือนกัน เป็นอันว่าขอบรรดาท่านพโยคาวจรทุกท่าน จงพยายามรักษาใจของท่านไว้ด้วยเหตุและผล อีกประการหนึ่งสำหรับการอยู่ร่วมกันของพวกเราซึ่งเป็นคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งภิกษุสมณเณร และอุบาสกอุบาสิกา เขากล่าวว่าเป็นผู้ทรงศีล แล้วก็เป็นผู้ทรงธรรม จัดว่าเป็นปูชนียบุคคล จงระมัดระวังอย่างยิ่งในจริยาของเราที่จะพึงประพฤติปฏิบัติ จงคิดว่าเราไม่ใช่ฆราวาสนี่ว่ากันโดยสำหรับพระและเณร อาจเราอาจจะเห็น มีการได้ยินข่าวอยู่เสมอๆว่าท่านที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา การบวชมีหลายประเภท คือประเภทที่หนึ่ง บวชด้วยการเห็นภัยในสงสารที่เราเรียกกันว่าภิกขุ หรือว่าภิกษุภิกษุแปลว่าเห็นภัยในสงสาร ท่านประเภทนี้ดีทั้งกายดีทั้งวาจาและดีทั้งใจ มีความเรียบร้อยทุกอย่าง อีกประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าอุปสมะชีวิกา พวกบวชเพื่อเอาศาสนาเป็นเครื่องเลี้ยงชีพ หมายความว่าถ้าเราเป็นฆราวาส เราก็จะต้องประกอบอาชีพด้วยตนเอง ทุกสิ่งทุกอย่างต้องหากินด้วยความลำบาก แต่เมื่อบวชเข้ามาในศาสนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค บรรดาพุทธศาสนิกชนที่มีความเคารพในพระพุทธศาสนา ก็เทิดทูนเราในฐานะที่คิดว่าเป็นพระ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ปฏิบัติตามพระธรรมวินัย ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา บางท่านน่ะดูกันเผินๆคิดว่าเป็นคนดี ถ้าทางเวลาคนไปคนมาดูลีลานี้คล้ายกับพระอรหันต์ มีวิชาการคือปริยัติความรู้ได้รับได้ยินได้ฟังมาบ้างศึกษามาบ้างดีมีลีลาในการพูดดี มีลีลาในจริยาดีอย่างท่านพระมหากบิน แต่ว่านำใจของท่าน มีอารมณ์ที่เป็นอบายภูมิมันกินจิตของท่านอยู่ตลอดเวลา ได้แก่หนึ่งจิตติดในอารมณ์ของราคะมีความรัก รักในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยการสัมผัส สองอารมณ์เต็มไปด้วยความโลภโมโทสันในลาภยศสรรเสริญสุข สามมีอารมณ์อิจฉาริษยาบุคคลอื่นเสียดสีค่อนแคะติเตียน บุคคลอื่นอยู่ตลอดเวลา โดยไม่ได้มองดูว่าอารมณ์เช่นนั้นของตนเป็นอารมณ์ที่เต็มไปด้วยความเลว ถ้าเป็นฆราวาสก็เป็นฆราวาสเลว ประการที่ห้าก็หมายความว่าท่านมีจิตเต็มไปด้วยความหลง สี่นะ ประการที่สี่เต็มไปด้วยความหลงหลงผิดคิดว่ากิจที่ทำเป็นความเลวนั่นมันเป็นความดี เป็นนั้นว่าเป็นผู้ทำลายระบบศาสนาขององค์สมเด็จพระบรมชินสีห์บรมศาสดา นี่สภาพอย่างนี้ ก็เป็นนั้นว่าจัดเป็นจริยาที่เป็นโทษ อดข้าวเย็นเสียเวลาเปล่า มารักษาจริยาเสียเวลาเปล่า ถ้าหากเป็นสมณเพศทำอย่างนี้ก็มีโทษยิ่งกว่าเวมาที่กเปรตคือหมายความว่าลงอเวจีไป ที่ที่ทำอย่างนั้นทำไปด้วยความเข้าใจผิดคำว่าเข้าใจผิดเขาเรียกกันว่ามิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นผิด ถ้ามีความเห็นถูกอานิสงส์บันดาลความสุขในปัจจุบัน และสัมปรายภพ ถ้ามีความเห็นผิดมันก็ทำผิดมันก็พูดผิด เพราะเราคิดผิด อานิสงส์ก็เป็นทุกข์เป็นโทษทั้งในชาติปัจจุบันและสัมปรายภพ ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาก็ดี ภิกษุสามเณรก็ดีจงระลึกนึกถึงถ้อยคำขององค์สมเด็จพระชินสีห์ ที่ทรงตรัสว่าอัตนาโยโตโจเชตานังจงเตือนตนตนเองไว้เสมอ จงกล่าวโทษโจทย์ตนไว้เป็นปกติ ทั้งนี้ก็หมายความว่าดูความชั่วของตัวไว้ ให้เราเองพยายามเห็นความชั่วของตัวเอง อย่าให้คนอื่นเข้ามานั่งมองความชั่วเห็นความชั่วของเรา คนอื่นบางทีเขาจะเข้าใจผิดคิดว่าเราดี แต่ว่าน้ำใจของเรานี้ถ้าเราศึกษาในพระปริยัติธรรมคำสั่งสอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเรานี่เป็นฝ่ายเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน จิตใจของเราควรจะแนบสนิทติดกับพระธรรมวินัย มีกำลังใจประกอบด้วยความดีคือคิดดีไว้เสมอ เมื่อถ้าจิตเราคิดดีถ้าเราพูดก็พูดดี ถ้าเราทำเราก็ทำดี ถ้าจิตเราคิดชั่วเราพูดก็พูดชั่วเราทำก็ทำชั่ว ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายมัวเมาอยู่ในลาภยศสรรเสริญสุขซึ่งเป็นโลกธรรม ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายอย่างยิ่งฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงและบรรดาภิกษุสามเณรทั้งหลาย จงมีความเข้าใจตามนี้ สังวรระวังไว้ คือว่าจิตทรงไว้หนึ่งอธิศีลสิกขาทรงศีลให้บริสุทธิ์ อธิจิตสิกขาทรงฌานสมาบัติให้ตั้งมั่น อธิปัญญาสิกขาทรงวิปัสสนาญาณให้แจ่มใสท่านทั้งหลายจะพ้นจากอบายภูมิด้วยประการทั้งปวง แล้วจะไม่ต้องมาเป็นเปรตแบบนี้และต่อจากนี้ไปขอบรรดาท่านทั้งหลาย เวลาการแนะนำกันก็สมควรแก่เวลาขอทุกท่าน ผู้รับฟังจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล และจงเจริญไปด้วยจาตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวันนะสุขะพละและปฏิภาณหากทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการ สำหรับต่อนนี้ไป ก็ขอท่านทั้งหลายโปรดเตรียมตัวเตรียมใจสมาทานพระกรรมฐาน